สวัสดีค่ะ Noopran Papuan ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นกันอยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองมัตสึมาโตะ ก็เมื่อคืนได้พักที่นี่กันหนึ่งคืนนะคะ เพื่อที่วันนี้เราจะเดินทางท่องเที่ยวไปยังคามิโกจิกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะเดินทางกันอย่างไรและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่รถไฟนะคะคันเล็กๆต่ออยู่ที่เมืองมัตสึมาโตะเรากำลังจะเดินทางไปยังคามิโกจินะคะก็เป็นอุทยานแห่งชาติของญี่ปุ่นที่จะเปิดในช่วงแค่ฤดูร้อนเท่านั้นผู้คนก็จะไปกันเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟแล้วก็จะไปต่อรถบัสกันนะคะก็ใช้เวลาทั้งหมด ประมาณนั่งรถไฟเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วก็รถบัสอีกสองชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่คามิโกจิกันนะคะ
The next station is Mihira, A K eight. For Shin-Shimashima Station via Nakanoyu and Sawando. Please be aware that sudden stops are sometimes necessary. We hope you will enjoy your ride on our bus. Thank
เย้ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ คามิโกจิ เดี๋ยว เดินทางมา ตอนนี้ ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาที เราก็เดินทางมาถึงยัง ที่แห่งนี้นะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติของประเทศญี่ปุ่นที่เปิด ในช่วงฤดูร้อนเท่านั้น อากาศเย็นมากเลยอะพอลงมาแล้วอะ แล้วก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เหมือนฝนจะตก นี่เดี๋ยวให้ดูลำธารนะเทนเทน นี่ลำธารอันสวยงาม นี่ นี่วิวอลังการเวอร์ นี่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  นู่นอากาศเย็นอากาศเย็น คนไทยเยอะเหมือนกันเนาะ
มาก
<laughs> ที่เดินมาก็หลายคนแล้วนะเนี่ย
แก๊งนั้นคือมาจากไอ้นี่เหมือนเรา ภาวะ
อ๋อเหรอ
ผู้ชายคนนั้นจำได้ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ตรงนี้
เห็นไหม เห็นวิวไหม เห็นวิวไหม อากาศเย็นอะ เพิ่งจะได้สัมผัสอากาศเย็นหลังจากที่มาเยือนญี่ปุ่นนี่แหละ
นี่ค่ะเยอะถ้าไปดูคนเยอะก็ช่างมันไม่เป็นไร
วันนี้เสื้อคู่เสื้อคู่สีแดง โอ้ยอากาศเย็นอากาศเย็น
อากาศเย็นอากาศเย็น ดีดีดีจะได้ไม่ร้อนไง
คามิโกจินะคะก็เป็นสถานที่ยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวกันนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติจูบุซังกะคุค่ะ ก็จะเปิดทุกวันที่ สิบเจ็ด เมษายนถึง สิบห้า พฤศจิกาของทุกปี ที่แห่งนี้นะคะถึงแม้จะเปิดเพียงครึ่งปีเท่านั้นนะคะ แต่ก็ครอบคลุมทั้งสี่ฤดูด้วยกัน และช่วงฤดูที่พีคที่สุดนะคะ ก็คือฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ก็จะมี ต้นไม้นะคะที่มีลักษณะใบของสีแดงสีส้มบอกเลยนะคะว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ
ใครที่เป็นสายธรรมชาตินะคะ บอกเลยค่ะว่าที่นี่เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่า คืออยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่เขาก็จะมีเส้นทางเดินธรรมชาตินะคะ ให้เราเดินนะ หลายกิโลอยู่นะ แต่ว่าเดินสบายมากๆเลยค่ะ อืม เพราะว่าอากาศเย็น อากาศเย็นค่ะ เดินสบายมาก บอกเลยว่าใครไม่มานี่พลาดจริงๆอะวันนี้ก็เกือบพลาดแล้วนะ เพราะว่ามาเกิด เมื่อคืนแบบว่า เอ่อ เกิดเหตุฉุกเฉิน แต่ว่าโอเค ได้มาถือว่าโอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ ชมความงามของต้นไม้ใบหญ้า แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปดูน้ำด้วย น้ำเย็นมากเมื่อกี้ล้างในห้องน้ำ นี่ก็จะมีเสียงนกด้วยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ ธรรมชาตินะ ดูกันไปเรื่อยๆ
ช่วงที่เรามานะคะก็เป็นช่วงกรกฎาคมค่ะ ก็จะมีกิจกรรมการเดินป่า ที่นี่ก็จะมีทั้งง่ายและก็ยากนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถที่จะเดินป่าแบบง่ายนะคะ ใช้เวลาหนึ่งวันเท่านั้นเองค่ะ
ลงได้ไหมอ่าลงไป
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ ไปที่ลำธารอันสวยสวยอะแดดออกแล้ว คามิโกจิ ก็สามารถที่จะลงเดินมายังข้างล่างได้นะคะ นี่จะไปสัมผัสน้ำเย็นๆ เมื่อกี้ไปในห้องน้ำน้ำเย็นมาก ว้าย น้ำเหมือนใส่ในตู้เย็นเลยอ่ะ น้ำเย็นมาก มันอยู่ในตู้เย็นเลย นี่สวยไหมสวยไหมถ่ายรูปไปด้วย บอกเลยนะคะว่าที่นี่สวย สวยเวอร์วังมาก ก็คือมันสวยแล้วก็สวย แต่บอกเลยในภาพอ่ะ มันไม่เท่ากับตาเห็นจริงๆนะ คือในที่ตาเราเห็นมองไปนี่แบบ เออ มันสวยจริงๆอ่ะ มันต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองอ่ะ อืม แต่วันนี้ถ้าใครยังไม่มาก็ดูของเราไปก่อนเนาะ อ่า ชมความงามจากของเราไปก่อน แต่ถ้าใครมีโอกาสมาก็มานะคะ สวยเวอร์วังจริงๆค่ะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะมาจุดด้านนี้นะคะ ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่มองวิวได้สวยเวอร์วังจริงๆค่ะ แล้วก็มาถ่ายรูปด้านตรงนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าสวยแล้วก็สวยแล้วก็สวยมากๆเลย คือถ้าใครมานี่ต้องแบบว่าเตรียมเมมมาเยอะๆนะ ถ่ายรูปเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอแน่ๆเลย ที่นี่ก็จะเป็นไม้สนซะส่วนใหญ่นะคะ นี่ด้านในก็จะเป็นต้นสนซะส่วนใหญ่ ระหว่างที่เราเดินมาเนี่ยก็จะเห็น อ่า ก็จะได้ยินเสียงนกร้องนะ แล้วนอกจากแบบว่าไม้ใหญ่ๆ ก็จะมีดอกไม้น้อยๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นพืชพันธุ์ที่
นี่นะเป็นพืชพันธุ์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่รู้คือ ธรรมชาติจะมีสิ่งสวยงามที่เราได้เห็นเสมอนะคะ นี่ ไหนอะดอกสีเหลืองๆ นี่ แล้วก็ยังมีดอกสีม่วงนะ อยู่ตรงไหนไม่รู้ นี่ค่ะนี่ก็สวยเพื่อน ไหนอะ นี่ นี่ก็สวย นี่ก็สวย นี่ดอกไม้ ดอกอะไรไม่รู้ สวยดี นี่อันนี้ก็เป็นสีเหลืองอีกแบบหนึ่ง นี่ ก็ระหว่างทางก็จะเจอเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีหลายแบบด้วยกันเนาะ เออ แล้วนี่อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่เราเห็นนะ ที่แบบว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดนะ อันนี้ก็จะเป็นก้อนหินใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะคลุมด้วยเหล็กก็จะเป็นแนวอย่างเงี้ยตลอดทางเลย นี่นะคะ คือเขาก็จะมีไอเดียอะไรที่แบบดีๆเสมอนะ ที่เราแบบว่าเดินผ่านมาเนี่ย เราชอบนะ
เดินมาไม่ไกลนะคะ เราก็มาอีกหนึ่งจุดค่ะ ตรงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะ แม่น้ำที่เราเห็นข้างหน้านะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปค่ะว่า แม่น้ำแห่งนี้ชื่อว่าแม่น้ำอาซุสะค่ะ น้ำของแม่น้ำแห่งนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าสวยใสแล้วก็เย็นมากๆด้วยค่ะ
สำหรับใครที่มาเที่ยวที่คามิโกจิแห่งนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเดินเที่ยวได้ทั้งวันเลยนะ อ่า ที่เนี่ยก็คือเป็น เป็นป่าทั้ง เป็นป่าสนนะเนาะ ก็คือเป็นภูเขา อ่า แล้วก็จะมีเส้นทางเดินอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ เส้นทางเดินตามที่เขาก็จัดให้เรา อืม
ตาม
อ๋อ ก็จะมีเส้นทางเดินแบบนี้นะคะ ก็สามารถเดินไปเรื่อยๆ หนึ่งวันก็เดินไป ได้ทั้งวี่ทั้งวัน <laughs>
ร้อน
ใคร
ร้านน้องเนี่ย
ใครที่เป็นสายธรรมชาตินะ มาเลยบอกเลย
ร้อน
เออ
ร้อน
ก็ถือว่ามาออกกำลังกายด้วยเนาะ แล้วก็มาชม ธรรมชาติ
เป็นบ้า
แล้วก็มีสถานที่ที่ถ่ายรูปด้านนี้ก็น่าจะเป็น สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ เคารพของป่าแห่งนี้ เดาเอานะ <laughs> น่าจะประมาณนั้น ไม่ต่างกับเชื้อชาติไทยละ
ผมมากเลย
ระหว่างที่เดินนี่ก็จะมีเสียงนกร้อง จิ๊บ จิ้ว แต่ไม่รู้นกอะไรเหมือนกัน หาตัวไม่เจอ เอ๊ะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม
คนอื่นเดินหนึ่งวันเราเดินแค่
อ่ะ พอจะให้ฟัง พอจะให้ฟังนก อ่า ได้ยินเสียงนกร้อง ธรรมชาติสุดๆ เดี๋ยวด้านหน้าก็จะเป็น โรงแรมนะ ภายในอุทยานแห่งนี้ก็จะมี โรงแรม ก็คือเปิดวันเดียวเต็มเลย คือใครๆก็อยากจะมาพักอะ มันเป็น มันเป็น มันเป็นแบบว่า สถานที่พักผ่อนอะ ที่อากาศดีเวอร์อะ อืม ก็เลยแบบว่าผู้คนก็อยากจะมาพักผ่อนเนาะ เดี๋ยวอาจจะใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูโรงแรม ภายในอุทยานแห่งนี้นะคะ ก็คืนนึงก็ตกอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะ ตามที่พี่เขาบอกมา นี่ค่ะ แทนแดนถึงแล้ว นี่คือโรงแรมเนาะ ไม่รู้มีจำนวนกี่ห้อง แต่เต็มอะ ไม่สามารถจองได้ทันหรอก นี่ค่ะ โรงแรมที่พัก คิดว่าไม่น่าจะมีแอร์นะ เพราะว่าอากาศที่นี่เย็นสบาย นี่นะคะ ก็เป็นโรงแรมภายในอุทยาน ใครสนใจก็สามารถจองมาได้นะ แล้ว แล้วก็บอกด้วยว่ามันเป็นยังไง <laughs> นี่นะคะ โรงแรม โอเค เราก็เดินกันยาวไป ยาวไป <sighs> นี่ธรรมชาติ อะไรไม่รู้ ดอกอะไรไม่รู้นี่ สวยไหม สวยไหม นี่ก็เป็นโรงแรมที่พักนะคะ ที่อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะ ใครสนใจก็มาพักได้นะ อีกหนึ่งจุดนะคะที่เราจะไปนะคะนี่นะคะ คาป้าบาชิบริดจ์นะคะ ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะ ที่ อ่า เขาจะชอบมาถ่ายรูปกัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดไคลแม็กซ์นะคะ ตอนนี้ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ไหม <laughs> อ้าย ลมเย็น ลมเย็น อ๋อ เดินอีกครึ่งโล ฝนก็ทำท่าเหมือนจะตกนะ ลมก็เย็น ก็ขอให้ไม่ตกละกัน อาย นี่ลมฝนหรืออะไรเนี่ย ลมแรงมาก
ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าที่นี่ทำไมถึงเป็นสถานที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นเอง หรือแม้กระทั่งคนไทย เราได้มาเห็นกับตาแล้วค่ะ ว่าที่นี่มันใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆเลยค่ะ ก็ไม่อยากจะคิดเลยนะว่าถ้ามาช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย ช่วงต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีเป็นสีแดงสีส้มเนี่ย มันจะสวยแค่ไหนค่ะ
พอจับมาแล้วมันก็ไม่มา เดี๋ยวมันหมุนตาม หลังจากที่เดินมาเข้าซอยมาเมื่อกี้นะคะ ก็ถึง นี่จากป้ายเมื่อกี้นะคะ เราเดินมาก็ถึงสะพานไกลๆนั่นแล้วนะ นู่นๆๆสะพาน สะพานเห็นไหม สะพานที่ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปเหมือนกัน แล้วก็ภายด้านในนี้เขาก็จะมีศูนย์อาหารเนาะ มีร้านอาหารให้เราได้นั่งกินข้าวกันนะคะ เดี๋ยวเราก็รอพี่อีกคนหนึ่งก่อนเลย เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารกลางวันกันนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่สะพานถ่ายรูปกันก่อนนะคะ นี่นะคะ สะพานที่เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นสะพานเนี่ยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่สวย ที่ใครๆเขาก็จะมาถ่ายรูปกันเนาะ นี่นะ นี่จ้า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนบ้างเหมือนกันเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นสะพานกันนะคะ สะพาน เราขึ้นมาแล้วเนาะ นี่นะคะ เขาก็ใช้ไม้สนนะคะ ต้นใหญ่ใหญ่ โอเค นี่ เราจะให้เห็นวิวสะพานแตนนี่ ก็ใครมาก็ต้องมาจุดนี้นะคะ สะพานแห่งนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน จุดนี้คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวหาที่มุมถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานเนาะ ให้จะให้ดู ชื่นชมบรรยากาศกันนะคะ ด้านนี้อีกฝั่งหนึ่งนะ อืม จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สวย สวย แล้วก็สวย แต่ยังไงอะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเนาะ ยังไงใดๆก็มีโอกาสก็มานะคะ เวอร์วังอลังการมาก นี่เดี๋ยวซูมให้ดู ตรงนั้นก็จะเป็นช่องไหนของไอ้ทาเวลาที่แบบหิมะตกลงมานะคะเนาะ ก็จะมีที่แบบว่าเนี่ย เออ เป็นทาน้ำแข็งไหลลงมานะคะ ปกตอนที่หน้าหนาวเนี่ยหิมะจะปกคลุมแบบว่าเยอะมากนะช่องเนี้ยนะ อ่ะ โอเค ให้ชมบรรยากาศสวยๆกันไป
ยืนรอไว้เลยนะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้เห็นชัดๆนะคะ ไม่เห็นชัดๆนี่ตรงนั้นนะ คือที่แบบว่าหิมะจะตกลงมาแล้วก็จะเป็นธารน้ำแข็งนะ หิมะจะเกาะเยอะมาก ที่เห็นเป็นช่องๆเนี่ยนะคะ หลังจากที่เดินเที่ยวกันเรียบร้อยนะคะ ก็ถือว่าทำเวลาน่าดูเพราะว่ารถออกบ่ายโมง อ่า ยี่สิบนะคะ เราก็จะมาทานอาหารกลางวันที่นี่กันนะคะ กับบรรยากาศอากาศเย็นๆ กับอากาศเย็นๆ แล้วก็มาทานอูด้งกันนะคะ ที่ร้านแห่งนี้ นี่หน้าตาของอาหารกลางวันวันนี้นะคะ อูด้งร้อนๆ อืม เส้นนุ่ม เส้นนุ่มมาก เดี๋ยวไปกินข้าวอาหารกลางวันกันก่อนนะคะ มุมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกันด้านนี้นะคะ ก็คือข้างหน้าก็จะเห็นเป็นสะพานเนาะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่ถ่ายรูปสวยนะคะ ถ้าใครมาก็อย่าลืมเช็คอินกับถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ถ่ายไปหลายรูปละ ใครไม่มาถือว่าพลาดนะ คามิโกจิ
ยังไม่ได้